กียจโว้ย
อ๋อไม่อยากไปโอเคเขาไม่บังคับ
อยากไปเว้ย มา มาตบกันไหมฮะ
ทำไมอยากไปสวนน้ำอ่ะ
ฮะ
ก็เพราะว่าเหนื่อยมาทั้งปีแล้ว <chuckles> อยากพักบ้าง
มันคือสถานที่พักผ่อนโอ้โห
ไม่สวน ใช่อ่ะ
สถานีตำรวจนะคูซิตี้กับไอหย่อยนี่คุณคิดได้ยังไงอะครับ
เหนียว
สวนน้ำนี่คือไม่ใช่สถานที่พักผ่อนสำหรับกูเลย
ทำไมอะ
กูไม่ชอบว่ายน้ำ
ทำไม
ไม่
ไม่ใช่
ว่ายน้ำไม่
สยามโอเชียนเวิลด์สยามโอเชียนเวิลด์ที่มันเป็น
เออใช่ที่มันมีปลา
อ๋อ
ตู้ปลาใหญ่
อ๋อ
ด้วย
อ๋ออ๋ออ๋อคุณเป็นเจ้าสวนสยามทะเลกรุงเทพ
ๆพี่มอสพี่มอสจะไปว่ายน้ำในตู้ปลาเหรอครับ
ไปไกลเกิน
หึคน
ถ้าเกิดไปสยามอาชีพเออกูอยากไปนะ
อืม มีแต่คนลง story ว่าไปกันแล้วอะอยากไปมั่ง
ไปแล้วมันไปกล้าขวางคอ
อืม
นักเบิร์น10ทิศ นักเบิร์น10ทิศ
แบบแบบเออกูรักมีความสุขไม่ได้ เหี้ยราคาบัตรมันแพงจังวะไอ้สัส
จริง อ๋ออ๋อ
มันถ้าสมมติว่าจองออนไลน์ก็น่าจะคุ้มกว่านี้
แหลกเฉย
แถมได้ไปแม่น้ำด้วย
จองออน จองออนไลน์
ใช่แล้ว
650 บาท
<chuckles>
ผมมานะ
ซื้อหนึ่งแล้วสิ่งสองนี่คืออะไร
อืม อ๋อ
อ๋อมันไม่ชม ชมอีกอันหนึ่งเหมือนกัน
เมื่อกี้น้องภูมิได้พูดอะไรหรือเปล่าครับ
เดี๋ยวผมมานะขอรับ
โอเคขอรับ
โอเคค่ะ
เฮ้ยมันมีแบบนั้นเลยบัตรสมาชิกรายปีอ่ะกูจะทำเหี้ยอะไรวะ
อืม
ทีนี้กูขอเหตุผลที่กูต้องไอ้แค่มีบัตรไอ้ที่นี่รายปีเลย
เอ้าจบเกมแล้ว
ฮะ
ฮะ
ฮะ อาจจะแบบ
ล้มสี่คนแล้วตอนเนี้ย
เอ้า <chuckles> อยากไปทุกวันอะไรอย่างงี้
นี่คือประเด็นคือ
เดี๋ยวเขาซื้อเดี๋ยวเขาซื้อให้
650 บาทเลยเหรอ คือมันลดราคา50%เลยไหม
ก็คือลดจาก 1,300
แต่คือแบบ 150 บาท พัน180 บาท
Entity ไม่พึงพอใจว่ะดูทรงแล้ว
อะไรกันนี่
จะคือมึงสามารถเข้าชมซีไลท์แบงคอกบวกมาดามทุสโซมาดามทุสโซคือเหี้ยอะไร
มันคืออะไร
มันเป็นเหมือนหุ่นขี้ผึ้งอะ
อ๋อก็คือกูสามารถไปดู สวนน้ำแล้วก็เอ้ยดูสัตว์น้ำแล้วก็ดู มาดามทุสโซหัวคิวเพิ่งได้เหมือนกัน
ใช่แล้วถ้าไป แบบไปซื้อตั๋ว walk in นะมันจะแบบน่าจะไปได้แค่ที่เดียวมั้งมั้งนะ
ไม่ได้อยากไปดูหัวคิวเพิ่งเลย
ไปไหนวะเนี่ย
โอ้โหเหี้ยเห็นราคาแล้วไม่อยากไปเลย
เออ
เอ้ยทำไมสวนน้ำสำหรับประเทศไทยเอ้ยทำไมอควาเรียมสำหรับประเทศไทยแพงจังวะ
<laughs>
ไม่รู้เหมือนกัน
กะว่าจะรอมอเกษตรอยู่เหมือนกันนะแต่มอเกษตรเขาปิดปรับปรุงอยู่อะ
นั่นดีกว่าไอ้เหี้ยวีไอ้เหี้ยไอ้คูบาดีกว่า ถึงแม้คนจะเข้าน้อยแต่มันก็ยังดูมีอะไรให้เล่นเนี่ยแม่งสนุก จะรู้สึกตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้เข้าไปดูเลย ครั้งล่าสุดไปตอนไหนวะม.5หรือม.6เลยน่าจะม.5
โหนี่น่าจะเป็นเกมที่เร็วที่สุดเท่าที่เคยเล่นมาแล้วเนี่ย
โอเค
เฮ้ยทำไมเป็นเร็วจังวะไอ้เหี้ย
เร็วมากจริง
ตอนแรกว่าจะไปแบบ ท้องฟ้าจำลองด้วย แต่คือ ด้วยเวลาที่มีอยู่ มันไม่พอ
เฮ้ยเอาหลุมเกิดตรงนี้เลย
เพราะว่าตอนนั้น
ถ้าเกิดไม่แขวนหลุมก็เกิดตรงนี้เลยเนี่ย
กูไปแข่ง ตอนนั้นกูไปแข่งศิลปหัตถกรรม
ปั้นดินเผาอ่ะ
ไม่ให้กูแข่งศิลปประดิษฐ์
<laughs> เธอดูแต้ม
อันเดียว
เธอดูแต้ม
เอาเหรอ
เพราะมาโยนเลยนะ
อ๋อ
เขาไม่ได้โยนเว้ยแต่ว่าคือเข้าใจว่าด่านแรคคูนอ่ะมันด่านแคบไงแล้วไอ้หย่อยมันเป็นตัว
อ๋อ
เออไอ้ใหญ่มัน
เบิร์นที่แบบระยะใกล้อ่ะ
เออใหญ่มันเก่ง ใหญ่มันเก่ง แต่มันไม่มาขนาดนั้นเลย
จบเลย มองมาโคตรไวเลยแล้วตัดเป็นไฮไลท์และตัดไฮไลท์แบบไฮไลท์